มันเลือกไม่ได้เหรอ เอ้าเลือกไม่ได้ สวัสดีครับ อืม เปิดเพลงไปด้วยดีกว่า ฟังอยู่คนเดียว Hey yo, what's up? Good afternoon. Good afternoon. <laughs> ตอนแรกจะเปลี่ยนเป็นใส่แว่นนะครับมันเป็นหูกระต่าย อ้าวสวัสดีเบลล่า ฝนตกไหมฝนไม่ตกครับ สว่างโล่เลยตอนนี้ เดี๋ยวคุยเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวก็ค่อยไป Hello sir. Hello. Can you say Stancy I love you Stancy เหรอ สุวรรณภูมิฝนหยุดตกแล้วที่บ้านยังฝนยังไม่ตกเลยฮะ ตอนนี้ยังสว่างอยู่ ทำอะไรอยู่ ครับ ชินเสา You so cute in the filter. Thank you. เออ Where is พี่เฟียส I don't know พี่รันครับสวัสดีครับ พี่รันครับ ไปแล้วพี่รันไปแล้วนะครับ ผมชอบพี่มากจากกัมพูชาขอบคุณมากครับ ขอกำลังใจเรียนออนไลน์หน่อยครับโอเคได้เลยครับ สู้ๆนะครับ ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ในช่วงมัธยม เดี๋ยวมหาลัยก็ต้องน่าจะ เรียนมหาลัยเอ้ยไม่ใช่มหาลัยต้องเรียนออนไลน์เหมือนกัน เบอร์ละเดี๋ยวนี้ เจ้าหนึ่ง ทุกคน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ มันจะมีซีรีส์มาไหมจ๊ะอยากดูรอดูครับ <laughs> เดี๋ยวฟิลเตอร์มั่ง เดี๋ยว หนูเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เหมือนกันค่ะตอนเรียนออนไลน์ไม่ได้ฟังเลยค่ะค่อยไปอ่านหนังสือและสอบเอา <laughs> มีแพลนอะไรไหมคะที่จะไปทำช่วงนี้ มีครับผมเดี๋ยวจะไปฉีดยา เดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีนนะครับผม บ้านพี่มีปลาเยอะไหมคะมีเยอะมากเลยครับผม ตายด้วย น้องไม่สบายตายไปหลายตัวแล้ว <laughs> I love you smile thank you สวัสดีค่ะ ฉันนั่ง <laughs> I love you so much พี่ thank you love you too ทำไมเธอหน้าเหมือนแฟนเราจุงอื้อหือปากหวาน How to หน้าใสนะคะพี่อั๋น อันไม่ได้หน้าใสนะครับอันก็มีสิวบ้างนิดนึง ก็ล้างหน้าให้สะอาดมาครับ <laughs> ไปดูคนอื่นมานะแล้วก็ทาครีม บ้านใจ ทุกคนอันไปละ หายเหงาแล้ว มาดูทุกคน เขียนมานะครับผม ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย